หลายคนก็คิดถึงจนอดที่อยากจะดูละครไม่ไหวแล้วนะครับสำหรับป้องณวัฒน์เป็นพระเอกดาราสุดมาดเข้มคนหนึ่งที่โกอินเตอร์ไปถึงประเทศจีนเลยนะครับ เรียกได้ว่าเก่งสุดๆไปเลยล่ะครับสำหรับพระเอกหนุ่มคนนี้เขามีดีกรีที่ไม่ธรรมดานะครับ หลายคนคงไม่รู้นะครับว่าการที่จะโกอินเตอร์ไปประเทศจีนได้ หรือโกอินเตอร์ไปต่างประเทศได้ นั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยจริงๆครับ หลายคนต้องผ่านการแคสหรือมีความดังจากในประเทศของตนเองก่อน จึงจะสามารถไปดังที่ต่างประเทศได้ เรียกได้ว่าเป็นการฝ่าฟันอุปสรรคสุดหินเลยล่ะครับ กว่าจะมาถึงวันนี้ได้ ป้องณวัฒน์เขาก็ใช้ความสามารถการแสดงของตนเอง และทำให้ทุกคนได้เห็นว่าเขามีดีพอที่จะโกอินเตอร์ไปเป็นนักแสดงที่ประเทศจีนได้อย่างสมบูรณ์แบบ แต่การแสดงที่ประเทศไทยเขาก็ไม่ทิ้งนะครับ ก็ยังคงแสดงให้แฟนๆ ได้รับชมละครดีๆ อีกมากมายครับ